วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ศรัทธาที่ขาดปัญญา ย่อมมากับอาการหลง เมื่อหลงแข่งขันอยากมี อยากจะเป็น ในการอยากได้ เมื่อไม่เข้าใจ ในตัวของธรรมชาติจิตเดิมแท้ก่อนการคิด อะไรอะไรที่คิด จึงคิดแบบยึดติดกับรูปกับนาม แบบจริงจังไปเสียหมด เห็นคนอื่นๆเขามีเขาได้ โดยตัวหลงมันทำงานไปแล้ว ความไม่รู้จากกิเลสของเรา ก็อยากจะได้ ก็อยากจะมีเหมือนอย่างคนอื่นๆเขา นี่แหละ จุดเริ่มต้นของจิตใจที่มันเป็นทุกข์ละ เพราะมันคอยแต่ จะไปจดจ้องอยู่ที่เปลือกภายนอก ที่มันถูกมายาฉาบเอาไว้ ที่มันหล่อหลอกอยู่เอาไว้ เมื่อปรุงกิเลสขึ้น จึงเกิดความมีตัวตน ที่คิดเองเออเอง ว่าตัวเองสูงส่ง จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ที่ว่าขาดสตินั่นแหละ ที่นี้ละ มันคอยแต่จะวิ่งไปตามแรงของความทะยานอยาก นั่นเสียให้ได้ จิตใจแบบนี้ มันพาไปหาความเป็นกลางไม่ได้ รู้เฉยๆไม่ได้ เพราะมันคอยแต่จะแล่นไปตามกิเลส ที่หมายตาหมายใจ อยากจะได้เพียงท่าเดียว เมื่อไม่ได้ ไม่สมประดีในความต้องการ ก็ร้อนรนทุกข์ใจละสิทีนี้ เกิดความคิดอิจฉาริษยากันเอง ในกลุ่ม ในหมู่คณะ จิตใจที่ร้อนรน มันก็คอยสอดส่องหา ว่าใคร ที่จะให้ความต้องการกับกิเลสที่เกิดขึ้นได้ มันเป็นจริงได้ ตามที่ใจมันคิดอยากจะได้นั่นแหละ ฉัน ก็เคยมีประสบการณ์มาบ้าง ก็เคยรู้เห็นมาบ้าง ก็ดูเขา เพื่อรู้เราแก่ที่เรานี่แหละ เพราะภาพลวงตาที่ปรากฏ เมื่อกิเลสมันชัดเจน ตัวตนมันใหญ่ขึ้น มันจึงยอมทุ่มยอมเป ให้กับคน ที่จะ สะสางให้กิเลสนั้นมันเป็นจริงสมประดีได้นั่นแหละ ทีนี้ละ โดนมายามันหลอกเอาอย่างไม่รู้ตัวเลย ว่าไอ้ที่ไหลเข้ามาให้รู้ มันเป็นมายา เมื่อไม่เท่าทัน จึงหลงเปิดรับเอาเข้ามา ให้มันมีพื้นที่อิงอาศัย จนบดบังจิตใจว่างๆเดิมๆเสียจนหมด แถมกักเก็บเอาไว้ ให้มันอาศัยอยู่ จนกำเริบใส่ตัวเอง อย่างไม่รู้ตัว ส่วนไอ้ที่ส่งจิตออกไป ที่อยากจะได้ข้างนอกนั่น ก็ไม่รู้เท่าทันมันอีก ว่ามันคือตะเภาเดียวกันหมด เป็นสิ่งสมมุติจากมายาคือกัน จึงโดนมันหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ดึงเอาเข้ามาปั่นความคิดของตัวเอง คิดว่าตัวเองได้ความยิ่งใหญ่สูงส่ง อยู่ในภวังค์อย่างหลงหลุมลึก ถูกมายามันหลอกให้หลง คิดหมุนเป็นจิ้งหรีดไปเลยละทีนี้ เมื่อเกิดความคิดว่าตัวเองได้เป็นจริงๆ ได้สำเร็จอะไรสักอย่างจริงๆ ที่นี่แหละ ความคิดในความมีตัวตน มันยิ่งใหญ่คับฟ้าเลย ทีนี้อ่างดินอ่างฟ้าอ่างจักรวาล อ่างทุกอย่าง ให้มันไปเข้าทางกับความสำเร็จ ที่ตัวเองยึดถืออยู่นั่นแหละ นี่แหละ เมื่อหลงมากๆเข้า มันก็เกิดอาการอยากขึ้นอีกล่ะสินี้ ทีนี้มันก็อยากจะสอนคน ด้วยความหลงคิดไปว่าตัวเองนั่นสำเร็จไปตามคำบอกเรา ตามความหมายปลอมๆนั่นจริงๆเสียแล้ว นี่แหละ ถูกหัวโขนปลอมๆ มันเล่นงานให้หลงคิด ติดอยู่ในกรงทองเชียวละนะ เมื่อเกิดกิเลสอยากจะสอนสั่งคน ทีนี้มันก็อยากจะแสดงความเก่งของตนละสิ แต่เมื่อไม่มีประสบการณ์ตรง ก็เลยเอาง่ายๆ ไปคัดลอกจดจำตำราของคนอื่นๆ ที่เขาขายทิ้งร่องรอยเอาไว้ นั่นแหละ ไปจดจำเอามาสอน เอามายึดดัดแปลงเป็นของตน ทีนี้ก็อวดอ้างแสดงตนว่ารู้เองเห็นเองซะแล้ว บางคนก็เพิ่งนั่งอ่านนั่งท่องมาเมื่อตะกี้ แต่ตอนนี้วางตนเป็นศาสดาไปเสียเลย เมื่อยังมีความกลัว ว่าคนอื่นๆเขาจะไม่เชื่อ บางคนก็มานั่งก้มหน้ากดข่มนิ่งๆ ไม่สุงสิงกับใคร เพื่อหลอกล่อให้คนอื่นๆ คิดไปเอง ว่านั่นแหละ มันแลดูสมจริง ว่าได้สำเร็จไปแล้ว นี่แหละความศรัทธา ถ้าขาดสติปัญญา มันพาไปหลง นี่ ล้วนไร้สาระแก่นสารทั้งเพเนาะ อ่านไปมันก็พลาดไปเนาะ พลาดไปจากตัวธรรมชาติเดิมแท้นั่นเอง เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี